ทุกวัน พนักงานสาวคนหนึ่งมักจะขออาหารเหลือจากโรงอาหารบริษัท ไม่มีใครรู้ว่าเธอนำมันไปทำอะไร จนกระทั่งคืนหนึ่งซีอีโอหนุ่มตัดสินใจแอบตามเธอไป สิ่งที่เขาได้เห็นในบ้านไม้เก่าทรุดโทรมกลับกลายเป็นความจริงที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ และเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล พนักงานสาวชื่อมิราทำงานในบริษัทใหญ่ใจกลางกรุงเทพ ทุกวันหลังเลิกงาน เธอเดินไปที่โรงอาหารบริษัท ก้มหน้าเอ่ยปากขออาหารเหลือจากแม่ครัว ซีอีโอหนุ่มชื่อกวิน นั่งมองเหตุการณ์นั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความสงสัยเริ่มกัดกินหัวใจ ทำไมพนักงานที่แต่งตัวเรียบร้อย กลับต้องขอเศษอาหารประทังชีวิต คืนนั้นฝนตกหนัก กวินตัดสินใจขับรถตามมิราอย่างเงียบเชียบ ไฟหน้ารถสะท้อนกับถนนเปียกชื้น เสียงใบปัดน้ำฝนเสียดสีกระจกอย่างเป็นจังหวะ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่เธอเลี้ยวเข้าซอยเปลี่ยว ซอยนั้นมืดทึบ มีเพียงหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์กระพริบแสงจางๆ กำแพงสองข้างทางเปรอะเปื้อนด้วยคราบน้ำฝน กลิ่นอับชื้นและกลิ่นดินโคลนลอยคลุ้ง กวินจอดรถห่างออกไป มองตามร่างเล็กของมิราที่ถือถุงอาหารเหลือ เธอเดินเข้าไปในบ้านไม้เก่าทรุดโทรม เสียงบานประตูไม้ดังเอียดอาดราวกับกำลังคร่ำครวญ กวินแอบเดินตามเข้าไปใกล้ ช่องหน้าต่างแคบๆเปิดอยู่ เขาก้มลงสอดสายตาเข้าไปข้างใน สิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ในห้องมืดสลัวนั้น มีผู้คนมากมายกว่าที่คิด บางคนผอมแห้งนั่งกอดเข่า บางคนห่มผ้าขาดขาดนอนแน่นิ่งกับพื้นไม้ มิราวางถุงอาหารลงกลางห้อง แล้วเริ่มแบ่งข้าวและกับข้าวที่ได้มา ส่งต่อให้เด็กเล็กที่ตัวสั่นด้วยความหิวโหย มือของเธอสั่นแต่ใบหน้ายิ้มอย่างอบอุ่น กวินขยับถอยหลัง หัวใจเต้นแรงราวกับถูกบีบรัด ลมหายใจติดขัด ภาพตรงหน้าตอกย้ำความจริงที่เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อน บ้านหลังนี้ไม่ใช่ที่พักของมิราเพียงคนเดียว แต่มันคือที่ซ่อนของผู้คนที่ไร้บ้าน และพนักงานสาวของเขาเป็นเพียงสะพานเล็กๆที่พยุงพวกเขาให้มีชีวิตอยู่ต่อ ทันใดนั้น เสียงไม้กระดานในบ้านลั่นดังสนั่น เงาตะคุ่มตุ่มหลายสายตาหันขวับมาทางหน้าต่าง กวินตัวแข็งทื่อ เหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เขาไม่แน่ใจว่าคนในบ้านจะมองว่าเขาคือผู้บุกรุก หรือเป็นเพียงพยานที่เห็นความลับที่มิราไม่เคยอยากให้ใครรู้ กวินยืนนิ่งอยู่ข้างหน้าต่าง สายตาของคนในบ้านหลายคู่จ้องมาที่เขา เงาในความมืดขยับเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าบนไม้เก่าดังกรอบแกรบ ทุกย่างก้าวทำให้ความหวาดหวั่นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขารีบหันหลังเพื่อจะเดินหนี แต่เสียงประตูบ้านไม้ถูกเปิดออกอย่างแรง บานพับดังเอียดสะท้อนก้องไปทั่วซอยเงียบ แสงสลัวจากในบ้านส่องออกมาพาดบนตัวกวิน คุณ มาทำอะไรที่นี่ เสียงของมิราแผ่วแต่หนักแน่น เธอยืนอยู่ตรงกรอบประตู ในมือยังถือชามข้าวที่แบ่งไว้สำหรับเด็กๆ แววตาเต็มไปด้วยความตื่นตกใจและความระแวง กวินกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก กลิ่นอับจากบ้านและกลิ่นฝนที่ซึมเข้าผิวไม้โอบล้อมเขา เสียงไอแห้งๆของใครบางคนดังลอดออกมา ยิ่งทำให้บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ฉันแค่ตามคุณมา กวินตอบเสียงสั่น เขาพยายามควบคุมตัวเองแต่หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก ฉันอยากรู้ว่าทำไมคุณต้องขออาหารเหลือทุกวัน มิราก้าวลงจากบันไดบ้านทีละขั้น พื้นไม้สั่นสะเทือนเบาๆ เธอยืนนิ่งตรงหน้ากวิน สายตาคมกริบแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด คุณไม่ควรเห็นสิ่งนี้ เสียงของเธอสั่นน้อยๆ ขณะนั้นเองเด็กเล็กสองสามคนโผล่หน้ามาจากในบ้าน ดวงตากลมโตจ้องกวินด้วยความระแวดระวัง และความหวังในเวลาเดียวกัน กวินขยับถอยหลังเล็กน้อย แสงไฟจากเสาไฟส่องให้เขาเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ใบหน้าซีดเซียวของผู้คนในบ้าน มือผอมแห้งที่ยื่นออกมาเพื่อรับอาหาร และรอยยิ้มบางๆของมิราที่พยายามปลอบพวกเขา บรรยากาศรอบกายเหมือนกดทับ ลมหายใจของกวินหนักและขัดจังหวะ เขารู้สึกเหมือนถูกเปิดโปงบางสิ่งที่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ก็ไม่อาจละสายตาได้ มิราหันกลับไปมองคนในบ้าน แล้วหันกลับมาทางกวิน นี่คือเหตุผลที่ฉันทำทุกวัน เธอเอ่ยเสียงแผ่วแต่ชัดเจน พวกเขาไม่มีใครไม่มีที่ไปไม่มีแม่ แต่อาหารพอจะมีชีวิตอยู่ สายตาของกวินพร่ามัวไปชั่วขณะ ความจริงที่ได้เห็นบีบคั้นหัวใจอย่างรุนแรง เสียงไอและเสียงท้องร้องของผู้คนในบ้าน ดังก้องในหูเขาอย่างโหดร้าย กวินพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ลิ้นกลับหนักเกินกว่าจะเปล่งเสียง ร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้ ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ แล้วทันใดนั้น หนึ่งในชายแก่ที่นอนอยู่มุมห้อง ลุกขึ้นนั่งช้าๆ ดวงตาลึกโหลมองมาที่กวิน ริมฝีปากแห้งแตกขยับออก แต่เสียงที่เปล่งออกมากลับทำให้เลือดในกายกวินเย็นวาบ คุณ รู้จักพ่อของฉันใช่ไหม เสียงนั้นสั่นเครือ เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและคำถามที่แทงลึกลงไปในใจของกวินทันที กวินชะงักงัน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงฝนที่กระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะถี่รัว แต่สำหรับเขากลับได้ยินเพียงเสียงสั่นเครือจากชายแก่คนนั้น พ่อของฉัน คำพูดนั้นยังสะท้อนในหัว กวินจ้องไปที่ใบหน้าซีดเซียวดวงตาขุ่นมัวของชายแก่ ผิวหนังแห้งเหี่ยนเหมือนถูกกาลเวลากัดกิน แต่กลับมีบางสิ่งที่คุ้นตา บางสิ่งที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ กวินก้าวเข้าใกล้หน้าต่างมากขึ้น แสงไฟจากเสาไฟข้างนอกสาดเข้ามาทำให้เห็นชัดเจนว่ารอยแผลเป็นบนใบหน้าของชายแก่ เหมือนกับภาพเก่าๆที่กวินเคยเห็นในแฟ้มบริษัทเมื่อหลายปีก่อน เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำออกมาแทบไม่เป็นเสียง มือสั่นจนเกือบควบคุมไม่ได้ ความทรงจำที่ถูกกดทับเอาไว้ผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน หลายปีก่อน มีข่าวอื้อฉาวภายในบริษัท พนักงานระดับหัวหน้าแผนกถูกไล่ออกทันที ข้อหายักยอกเงินและทำให้บริษัทขาดทุนมหาศาล ชื่อของชายคนนั้นยังฝังแน่นอยู่ในเอกสารเก่า และกวินก็จำได้ว่า เขาคือพ่อของมิรา คุณคือคุณวรพล เสียงของกวินแตกพร่า สายตายังจ้องไม่วางตา แต่ทุกคนบอกว่าคุณหนีไปแล้ว ไม่มีใครพบคุณอีก ชายแก่ยิ้มจางๆแต่เป็นยิ้มที่เจ็บปวด ฟันผุกร่อนเผยให้เห็นร่องรอยความลำบาก เขาพยักหน้าเบาๆราวกับยอมรับทุกสิ่ง ฉันไม่หนีไปไหน ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด แต่ไม่มีใครอยากมองเห็น ไม่มีใครยอมฟังความจริง กวินรู้สึกเหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงกลางอก เสียงในหัวตีกันยุ่งเหยิง ความจริงที่เขาเคยเชื่อกำลังถูกฉีกกระชากออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย มิราก้าวออกมาขวางระหว่างชายแก่กับกวิน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา คุณกวิน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณ อย่ามาใกล้ครอบครัวของฉันเลย คุณไม่เข้าใจว่าพวกเราเจ็บปวดมานานแค่ไหน ลมเย็นพัดวูบผ่านซอยทำให้กลิ่นอับชื้นปนกลิ่นสนิมจากรั้วเก่าลอยเข้ามา กวินยืนนิ่ง มือกำแน่น เขารู้สึกทั้งโกรธทั้งสับสน แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความสงสาร ชายแก่ยังจ้องเขาอยู่ ดวงตาลึกโหลเต็มไปด้วยคำถามและความทรงจำที่ฝังแน่น ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาเล่า วันที่ฉันถูกไล่ออก ฉันถูกใส่ร้าย คำพูดนั้นเหมือนมีคมมีดกรีดลงกลางใจของกวิน ความจริงหรือคำโกหก เขาไม่รู้ แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้า พนักงานสาวที่แบกรับทุกชีวิตในบ้านเก่าโทรมและชายแก่ที่สังคมลืมเลือน กลับยิ่งทำให้เขารู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก สายตาของทุกคนในบ้านจับจ้องมาที่กวิน ความเงียบปกคลุมไปทั่ว มีเพียงเสียงฝนที่ยังคงตกหนักไม่หยุด และเสียงหัวใจของเขาที่เต้นดังเหมือนจะระเบิดออกมา กวินยืนนิ่งท่ามกลางความเงียบงัน เสียงฝนราวกับกลายเป็นม่านหนาทึบที่ปิดกั้นเขาออกจากโลกภายนอก ในดวงตาของทุกคนที่จับจ้องมา เขารู้สึกถึงทั้งความโกรธความหวาดระแวง และความคาดหวังที่บีบคั้น มิรายังคงยืนกั้นอยู่ตรงหน้า แววตาเธอสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยแรงปกป้อง เหมือนแม่สิงโตที่คอยบังลูกจากอันตราย มือเล็กๆของเธอกำชามข้าวแน่นจนสั่น ข้าวร่วงหล่นกระจายลงบนพื้นไม้ที่เปียกชื้น กวินพยายามสูดหายใจลึก กลิ่นอับของบ้านไม้ผสมกับกลิ่นฝนจนชื้นเข้าปอด ทำให้รู้สึกหน่วงแน่นเหมือนมีบางสิ่งกดทับบนหน้าอก หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ชายแก่ยังคงนั่งพิงเสาไม้ ริมฝีปากซีดเผือดเผยอยิ้มบาง ฉันรู้ว่าคุณไม่เชื่อฉัน เสียงของเขาแตกพร่าแต่หนักแน่น แต่ความจริง อยู่ที่บริษัทของคุณนั่นแหละ อยู่ในแฟ้มที่ไม่มีใครอยากเปิดอ่าน คำพูดนั้นเหมือนเข็มแหลมที่ทิ่มลงกลางใจของกวิน เขาไม่เคยตั้งคำถามต่อประวัติศาสตร์ของบริษัท ไม่เคยย้อนกลับไปดูแฟ้มเก่า เพราะเขาเชื่อทุกคำที่ถูกสอนมา เชื่อว่าความผิดพลาดของอดีตคือราคาที่บริษัทจ่ายไปแล้ว แต่ตอนนี้ ภาพตรงหน้ากำลังทำให้ความเชื่อนั้นสั่นคลอนอย่างรุนแรง เด็กเล็กที่นั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง เริ่มร้องไห้เบาๆ เสียงสะอื้นสะท้อนก้องในบ้านไม้แคบๆ เหมือนเสียงเรียกร้องที่บีบหัวใจให้เจ็บแปลบ กวินหันไปมองมิรา เธอก้มลงปลอบเด็ก ลูบศีรษะเล็กๆด้วยความอ่อนโยน แต่ดวงตายังแดงก่ำด้วยน้ำตาที่กลั้นไว้ไม่อยู่ คุณกวิน เสียงของเธอสั่นเครือ สิ่งที่คุณเห็นวันนี้ อย่าบอกใคร ฉันไม่ต้องการชื่อเสียง ไม่ต้องการความสงสาร ฉันแค่อยากให้พวกเขามีข้าวกินในแต่ละวัน กวินรู้สึกเหมือนลมหายใจถูกดึงออกไปจากร่าง ร่างกายเบาหวิวแต่หัวใจหนักอึ้ง ความสงสารปะปนกับความผิดที่ไม่ได้ก่อ เขาอยากพูดอยากถามอยากอธิบาย แต่คำพูดทุกคำเหมือนติดอยู่ในลำคอ ทันใดนั้น เสียงไม้กระดานด้านหลังบ้านดังลั่น เหมือนมีใครบางคนเหยียบอย่างแรง ทุกสายตาหันไปพร้อมกัน แสงไฟนอกบ้านสะท้อนให้เห็นเงาดำเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว กวินขนลุกซู่ เสียงหัวใจเต้นดังรัว มิรารีบก้าวไปขวางประตู สายตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ไม่ใช่คนของคุณใช่ไหม คุณกวิน เขาส่ายหัวทันที ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมแน่นอน แต่เงาดำยังเคลื่อนใกล้เข้ามา เสียงฝีเท้าเร่งรีบ เสียงลมหายใจหอบกระชั้นดังลอดเข้ามาในความมืด กวินหันมองไปรอบๆ บรรยากาศในบ้านยิ่งอึดอัด เด็กๆหลบหลังผู้ใหญ่ บางคนกอดกันแน่น ชายแก่จ้องออกไปนอกหน้าต่าง สีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตระหนก และในวินาทีนั้นเอง เสียงตะโกนดังแทรกผ่านฝนที่กระหน่ำลงมา เปิดประตู เรารู้ว่าพวกแกอยู่ในนั้น เสียงนั้นแข็งกร้าวเย็นชา และทำให้เลือดของกวินเย็นเฉียบอีกครั้ง เสียงตะโกนดังฝ่าฝนมาจนสะท้อนก้องไปทั่วซอยแคบ ทุกคนในบ้านชะงักงัน สายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวหันไปมองประตูพร้อมกัน เด็กเล็กสะอื้นเสียงดังขึ้น หญิงชราตัวสั่นกอดหลานไว้แน่น มือกร้านของเธอปิดปากเด็กเพื่อกลบเสียงร้อง แต่ความกลัวกลับยิ่งชัดเจนในสายตา กวินยืนนิ่งตัวแข็งราวกับถูกตรึง เสียงฝนกระแทกหลังคาสังกะสีดังไม่หยุด แต่เสียงฝีเท้านอกรั้วกลับดังชัดเจนยิ่งกว่า ก้าวแล้วก้าวเล่า หนักและเร่งขึ้น มิราหน้าซีดเผือด เธอกระซิบเบาๆจนแทบเป็นเสียงลม พวกเขาตามมาจนเจอ กวินขมวดคิ้วทันที ใคร พวกเขาคือใคร เสียงเขาแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยความกดดัน มิราไม่ตอบเธอส่ายหน้าแรงๆ เหมือนคนที่ไม่อยากแม้แต่จะออกเสียงชื่อ น้ำตาเอ่อคลอในดวงตาที่สั่นไหว เสียงทุบประตูดังปัง แรงจนบ้านไม้ทั้งหลังสะเทือน เศษฝุ่นร่วงกราวลงจากคาน เด็กๆกรีดร้องด้วยความตกใจ คนในบ้านรีบวิ่งหาที่ซ่อนกันอลหม่าน ชายแก่ที่นั่งพิงเสาไม้รีบเอื้อมมือมากุมแขนกวิน แรงบีบแน่นเกินกว่าที่จะคิดว่าเป็นมือของคนอ่อนแรง หนีออกไปซะ ถ้าพวกนั้นเห็นคุณอยู่ที่นี่ คุณจะถูกลากลงไปด้วยเหมือนกัน คำเตือนนั้นเย็นเยียบ แต่กวินกลับรู้สึกเหมือนเลือดในกายเดือดพล่าน เขาหันไปมองมิรา เธอกำลังพยายามดันตู้ไม้เก่าไปขวางประตู แรงทั้งหมดในร่างเล็กนั้นถูกเทออกมา แม้แขนจะสั่นแต่ก็ไม่หยุด เสียงฝีเท้าข้างนอกดังวนรอบบ้าน มีแสงไฟฉายส่องลอดเข้ามาตามรอยแตกของฝาไม้ แสงนั้นวูบไหวกวาดไปทั่วห้อง กระทบกับใบหน้าหวาดผวาของทุกคนในบ้าน อย่าออกเสียงอย่าขยับ มิรากระซิบกับเด็กๆ เสียงเธอสั่นแต่ยังคงพยายามมั่นคง ถ้าพวกเขาไม่เจอเราเราอาจรอด แต่กวินรู้สึกได้ทันที มันไม่ใช่เพียงการค้นหาธรรมดา เสียงตะโกนเมื่อครู่เต็มไปด้วยเจตนาบีบบังคับ เหมือนพวกเขามาที่นี่เพื่อบางสิ่งที่ร้ายแรงกว่านั้น ประตูถูกกระแทกอีกครั้ง ไม้แผ่นเก่าแตกดังสนั่น รอยร้าวปรากฏขึ้นตรงขอบบาน เสียงหัวเราะแผ่วเบาอดเข้ามาจากด้านนอก เย็นชาราวกับเสียงปีศาจกลางพายุฝน กวินก้าวไปยืนข้างมิรา ทั้งที่ใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาไม่รู้ว่ากำลังจะทำอะไร ไม่รู้ว่าศัตรูด้านนอกเป็นใคร แต่เขารู้ว่า เขาไม่อาจหันหลังกลับได้อีก สายตาของมิราหันมาสบเขา เต็มไปด้วยความประหลาดใจและลังเล แต่เพียงชั่วขณะเดียว แววตานั้นกลับเปลี่ยนเป็นความเชื่อมั่น แม้เพียงเล็กน้อยแต่ชัดเจน เสียงทุบครั้งสุดท้ายดังก้องปัง บานประตูไม้กระเด็นเปิดออก แสงไฟฉายสาดเข้ามาอย่างจ้า พร้อมกับร่างชายฉกรรจ์หลายคนในเสื้อคลุมสีเข้ม ใบหน้าถูกบดบังด้วยผ้าปิดปากและหมวก คนในบ้านกรีดร้องระงม เด็กๆรีบกอดกันแน่น ผู้หญิงบางคนทรุดลงร้องไห้สะอึกสะอื้น กวินยกแขนขึ้นบังแสงไฟ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด มิรายืนข้างเขามือเธอสั่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความดุดันไม่ยอมถอย หนึ่งในชายฉกรรจ์ก้าวออกมา เสียงหัวเราะต่ำและแหบห้าวดังลอดผ่านหน้ากากผ้า ในที่สุด เราก็เจอที่ซ่อนของแกแล้ว คำพูดนั้นก้องสะท้อนในหัว และกวินก็เริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เขาเห็นในคืนนี้ อาจไม่ใช่เพียงความลับของมิรา แต่มันเกี่ยวพันกับเงามืดบางอย่างที่ใหญ่โต และอันตรายกว่าที่เขาเคยคิด บรรยากาศในบ้านเก่าทรุดโทรมกลายเป็นสนามแห่งความตึงเครียด เสียงฝนที่โหมกระหน่ำไม่อาจกลบเสียงฝีเท้าหนักของชายฉกรรจ์เหล่านั้นได้ ทุกก้าวที่พวกเขาเดินเข้ามา เหมือนแรงกดดันมหาศาลถาโถมลงบนอกของทุกคนในบ้าน แสงไฟฉายกวาดไปทั่ว ส่องให้เห็นใบหน้าซีดเผือดของผู้คนที่ซ่อนตัว เสียงสะอื้นแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมห้อง แต่ยิ่งพยายามกลบก็ยิ่งชัดเจน ชายที่อยู่ด้านหน้าสุดหยุดยืน สายตาคมกริบซ่อนอยู่ใต้เงาหมวก เขายกมือขึ้นชี้ไปที่ชายแก่ที่ยังนั่งพิงเสาไม้ เสียงเย็นชาดังลอดผ่านผ้าปิดปาก ในที่สุด แกก็ไม่อาจหนีไปได้อีกต่อไปวรพล ทุกคนในบ้านชะงัก ดวงตาหลายคู่หันมามองชายแก่ทันที ความเงียบปกคลุมแต่ภายในเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือน มิราตกใจ เธอรีบก้าวไปยืนบังพ่อของตน ดวงตาเปล่งประกายด้วยน้ำตาและความดุดัน อย่ามาแตะต้องพ่อของฉัน เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เสียงเธอดังก้องไปทั่วห้อง แต่แทนที่จะทำให้ศัตรูลังเล มันกลับเรียกเสียงหัวเราะเย้ยหยันจากชายฉกรรจ์คนนั้น ไม่ผิดอย่างนั้นหรือ เขาคือคนที่ทำให้หลายครอบครัวล่มสลาย เขาเป็นคนที่ทำให้เราเสียทุกอย่าง พวกเรารอวันนี้มานานเหลือเกิน กวินยืนนิ่ง สมองของเขาสับสนเหมือนถูกฉีกเป็นสองส่วน ภาพความจริงที่บริษัทบอกเล่า สวนทางกับสิ่งที่เขาเพิ่งเห็นในคืนนี้ ชายแก่ผู้สิ้นหวังที่เลี้ยงดูผู้ยากไร้ กับข้อกล่าวหาที่บอกว่าเขาคือคนทรยศ เสียงฝนยิ่งหนักขึ้น เหมือนโลกกำลังเร่งให้เขาต้องตัดสินใจในวินาทีนี้ กวินก้าวออกไปยืนข้างมิรา สายตาของชายฉกรรจ์เหล่านั้นจับจ้องเขาทันที แสงไฟส่องกระทบใบหน้าเขาอย่างแรง เผยให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ใช่คนของบ้านนี้ แล้วคุณเป็นใคร เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง คมและกดดัน คนของบริษัทใช่ไหม หรือเป็นแค่คนโง่ที่หลงเข้ามา กวินสูดลมหายใจลึก กลิ่นอับของไม้ผุผสมกับกลิ่นโคลนจากรองเท้าเปียกฝนของชายฉกรรจ์ไหลทะลักเข้าจมูกจนรู้สึกเวียนหัว แต่หัวใจเขากลับชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย ผมคือคนที่ต้องการความจริง เสียงเขาดังชัด แม้จะสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงผลักดัน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในบ้านนิ่งเงียบ ทุกคนหยุดหายใจ แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนถูกกลบลงในห้วงเวลาสั้นๆ ชายแก่เงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาลึกโหลที่เคยหม่นหมองกลับมีแสงสว่างวูบหนึ่ง เขาจ้องกวิน ริมฝีปากแห้งแตกเอื้อนเอ่ยด้วยเสียงแผ่ว ถ้าคุณต้องการความจริง จงฟังทุกสิ่งคืนนี้ให้ดี เพราะหลังจากนี้ คุณจะไม่มีทางหันหลังกลับได้อีก คำพูดนั้นเหมือนตรึงกวินไว้กับที่ ขณะเดียวกันชายฉกรรจ์ด้านหน้าก็ก้าวเข้ามาใกล้ รองเท้าบูทเปียกฝนเหยียบลงบนไม้ดังสนั่น แสงไฟฉายกวาดเข้ามาใกล้จนแสบตา มิราหายใจถี่ มือเธอสั่นแต่ยังยกขึ้นกั้นพ่อไว้ กวินเองรู้สึกเหมือนร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว แต่สิ่งที่เขาแน่ใจคือ คืนที่มืดมิดนี้จะเปิดเผยบางสิ่งที่เขาไม่เคยแม้แต่จะจินตนาการมาก่อน เสียงฝนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงละอองที่ตกกระทบใบไม้และสังกะสีเป็นจังหวะช้า บรรยากาศภายในบ้านยังตึงเครียด แต่ทุกสายตากำลังรอฟัง ชายแก่วรพลสูดลมหายใจลึก เสียงแหบพร่าของเขาดังก้องในความเงียบ ความจริง ไม่เคยถูกเปิดเผย ฉันถูกใส่ร้ายเพื่อให้บางคนขึ้นสู่อำนาจ ฉันสูญเสียทุกสิ่งครอบครัวต้องหลบซ่อน แต่ฉันเลือกไม่หนีเพราะยังเหลือคนที่ต้องพึ่งพาฉัน คำพูดนั้นทำให้มิราก้มหน้าร้องไห้ เธอกุมมือพ่อแน่น คนในบ้านหลายคนหลั่งน้ำตาตาม แม้แต่กวินเองก็รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกดทับในอกจนแทบพูดไม่ออก ชายฉกรรจ์ที่บุกเข้ามา ค่อยๆลดมือที่กำลังขู่ลง สายตาหลายคู่สั่นไหว เสียงกระซิบดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ถ้าเรื่องที่เขาพูดเป็นจริง เราเองก็ถูกหลอกเหมือนกัน กวินก้าวออกไปข้างหน้า เสียงเขามั่นคงกว่าที่เคย ผมจะสืบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหน ความจริงต้องถูกเปิดเผย สายตาของวรพลและกวินสบกัน ในแวบนั้นเหมือนส่งต่อภาระและความหวัง ความหวาดกลัวที่เคยอบอวลในบ้านค่อยๆคลายลง แทนที่ด้วยแสงริบหรี่ของศรัทธา ชายฉกรรจ์ถอยออกไปทีละก้าว เสียงฝีเท้าเบาลงจนหายไปในสายฝน บ้านไม้เก่ากลับมาเงียบสงบอีกครั้ง กวินหันมองผู้คนที่ยังคงกอดกันด้วยความหวาดหวั่น เขารู้ว่าคืนนี้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ไม่ใช่เพียงเพราะความลับของพนักงานสาว แต่เพราะเขาได้เห็นโลกอีกด้าน ด้านที่ความจริงถูกกลบด้วยอำนาจและคำโกหก เขาสูดลมหายใจลึก แล้วพูดช้าๆแต่หนักแน่น ผมสัญญา จะไม่ปล่อยให้ความจริงนี้ถูกฝังไว้ในความมืดอีกต่อไป ภายนอกซอย เมฆดำเริ่มสลาย แสงแรกของรุ่งอรุณสาดเข้ามา เปลี่ยนค่ำคืนแห่งความหวาดกลัว ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดโปงความจริง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่